ค่ะนะคะ มูลค่า 15,000 นะแก้วน้ำใบนี้นะคะลบศูนย์ออกไปประมาณ3ตัว
เอาดีๆเอาดี
ได้ไหมคะถอยมือค่ะถอยมือหน่อยถอยมือหน่อย ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ถือแบบนี้ค่ะถือตรงกลางทองนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับบอกนะคะว่าล้วงยังไงให้ได้ทองนะคะ
เอา
ให้มันตรงตรงตรงกลางค่ะถอยหน่อยถอยหน่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ15 วิแล้วเหลือ5 วินาทีนะฮะ ได้หรือยังได้หรือยังอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงไปแล้วไปแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลา รับไปเลยค่ะ มาใครจะมาเล่นได้นะคะมาเร็วมาเล่นได้เลยค่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายฉีดยามาหมดแล้วค่ะนะคะเดินเข้ามาได้เดินตามเสียงเรียงตามสายเลยนะคะแม่มาเล่นได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกเคล็ดลับก่อนทำแบบนี้นะคะท่านไหนที่อยากเดี๋ยวจะให้น้องสาธิต ดูมือน้องนะคะ ว่าน้อง <laughs> ว่าน้องล้วงยังไงจับทองยังไงนะคะถึงจะออกมาได้นะคะ น่า โดยคุณแม่พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะล้วงได้เลยค่ะ นะคะหรือว่าวันนี้ค่ะเรามีขนมเปียกปูนนะคะใบเตยนะมาแจกให้ชิมด้วยนะคะก่อนที่น้องอุ๋งอิงจะขึ้นเวทีนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมาทำให้ชิมนะคะแวะมาหยิบชิมกับเราได้อยู่หน้าคุณแม่ล้วงเลยค่ะ แม่ได้พี่แกงหรือยัง ให้มันตรงๆเก่งมากถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ วันนี้ถ้าไม่ได้ทองก็จะได้แผลกลับบ้านนะคะบอกเลย มาเล่นได้นะคะมาเล่นล้วงทองกับเราได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเรามีขนมเปียกปูนแจกตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่นะก็จะตักลงแก้วนะคะสามารถมาหยิบชิมได้เลยนะคะวันนี้เราแจกถึง400ถ้วยนะคะกับขนมหวานและขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะเราจะสลับเมนูเรื่อยๆเลยนะเมื่อวานเราจะเป็นสาคูนะคะแต่วันนี้เราเป็นขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ ถอยหน่อยค่ะ อึ๊บอึ๊บ อีกค่ะ10 เมตร <laughs> ถอย10 เมตร เก่งมากนะคะมาเข้าแถวเล่นได้นะคะมาต่อแถวเล่นได้เลยค่ะนะคะก่อนที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดูหมอรำด้านในนะคะวันนี้แวะมาเล่นสนุกกับกิจกรรมดีๆนะคะ กับกะทิอร่อยดีก่อนนะคะวันนี้เลยนะคะหรือว่าท่านไหนที่บอกว่าใช้กะทิอร่อยดีอยู่แล้วนะสามารถตัดหน้ากล่องนะคะตัดหน้ากล่องแบบไหนนะคะแบบนี้นะคะหน้ากล่องด้านภาษาไทยนะคะที่มีสติกเกอร์สีทองทองอยู่นะคะตัดแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ด้านหลังให้ชัดเจนพร้อมเบอร์โทรนะส่งมาได้ที่ตู้ปน89ปนบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ10570เองค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะอีก10 วินาทีนะคะอีก10 วินาที อึ๊บอึ๊บ มาเล่นได้นะคะ มาเล่นกับกะทิอร่อยดีนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นอีกด้วยแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆหมดเวลาค่ะ รับไปเลย มาค่ะ มาเล่นได้เลยค่ะ ต่อแถวมาเล่นได้เลย มาถ่ายรูปได้นะคะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเดินเข้ามาได้เลยถ่ายรูปได้นะคะ จะถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าจะถ่ายรูปกับน้องเอ๋งเอ๋ง ด้านนี้นะคะ น้องเอ๋งอยู่ด้านนี้ น้องอิ๋งอยู่ด้านนู้นนะคะ เราแบ่งแยกดินแดนแล้ว อะไรค่ะ ยกขึ้นมาได้เลยค่ะคุณพี่ทองของเราไม่หนักนะคะ ประมาณ 25 กิโลนะสามารถมายกได้นะคะ ถอยหน่อยค่ะ ถอยหน่อยค่ะ คุณพี่อยากถอยออกไปหน่อยค่ะ เอาไม่ใช่ถอยทองนะคะ รับไปเลยค่ะ พริกแกงหนึ่งถุงนะคะ มาจ้ามาจ้ามาถ่ายรูปด้านนี้ได้นะคะ หรือว่าจะมาเล่นเกมกับเราก็ได้นะคะ มาล้วงทองรับแก้วน้ำจ้ะ มาเลยค่ะคุณพี่มาเล่นได้ ล้วงได้เลยค่ะ
ขนมแจกฟรีต่อแถวเลยค่ะ
เดี๋ยวจะจับนะคะ
โอ้ยก็เสียงดังก็โมแต่ว่า <laughs> สวัสดีค่ะ
จับไม่ใช่หรือเปล่า นั่นแหละ
<laughs> วันนี้คนสวยมา
แบบนี้ จับแบบนี้
อุ้ยพี่น้อง
ใช่ตรงกลาง
ผู้ใดมานี่พี่น้องเบิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไป
นั่นแหละค่ะค่อยๆให้มันตรงๆให้มันอยู่ตรงๆถอยหน่อยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยใกล้ละ
กินคำใหญ่พร้อม
ตกแล้วรับไปพริกแกงหนึ่งถุงจ้า
ปาดมืออื่น ก็อยู่นี่
มาเล่นเกมได้นะคะใครอยากได้แก้วน้ำสวยๆมาด้านนี้ค่ะ
บ่ธรรมดาเด้วันนี้ แลนให้กำลังใจทั้งสองวงเลย
ขนมเสร็จแล้วนะคะ ขนมเปียกปูนเสร็จแล้วน้องแจกแล้วด้านนี้
<laughs> เบิ่งพูดแล้วก็ตีรถมาพี่ต่อ กินข้าวแล้วบอก
ขนมแจกฟรีค่ะแซ่บค่ะแซ่บ
เว้ยพี่เซนเตอร์ตัวนี้
แซ่บอีหลี
มาหยิบชิมขนมได้นะคะ
แซ่บ
แซ่บ
ใช่ค่ะแวะมาหยิบชิมได้นะคะ ขนมเปียกปูนเสร็จแล้วค่ะคุณแม่นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกำลังแจกขนมอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปดูหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื้อบัตรซื้อตั๋วเสร็จแล้วเข้ามาหน้าบูธได้ค่ะนะคะ วันนี้เรามีขนมเปียกปูนมาแจกให้นะคะ กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะคะ ได้ชิมกันนั่นเองนะคะอำเภอเมืองค่ะนะคะท่านไหนที่บอกว่าวันนี้นะอยากมาชิมขนมหรือว่าจะซื้อกะทิก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอากระเทยก็ได้นะคะวันนี้กระเทยก็มีกระเทยขายกะทิค่ะนะคะ1กล่อง80 บาทนะคะ
ปาดคือกินเป็นแต่แซ่บแท้
ไซส์ 1กิโลนะคะ โอ้โห ตอนนี้กะทิยิ่งแพงๆด้วยนะกะทิสดตอนนี้100
แซ่บแซ่บหอมหอม หอมดิ
กว่าบาทแล้วนะท่านไหนที่บอกว่าอยากแบบว่าสะดวกสบายนะไม่ต้องได้คั้นน้ำมะพร้าวนะคะวันนี้ก็เข้ามาหน้าบูธนะคะ
เนี่ยรับน้ำมิลากันนะ สวัสดีค่ะหัวหน้า วงสอง
ซื้อกะทิของเราไปได้ ติดไม้ติดมือไปได้นะคะ 1กล่อง
ค่ะค่ะ
นะในราคาพิเศษ80 บาทค่ะ
หยิบเลยนะคะ
มาเล่นเกมจ้าแม่มาเร็ว เล่นได้เลยมาเล่นได้เลยค่ะเรียงแถวมาเล่นได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะแจกแก้วน้ำอ่านล้วงได้เลยค่ะ20 วินาที คุณแม่มาเล่นได้นะคะ หนูจะให้เล่นตั้งแต่
หอม
เด็กน้อยที่อยู่อนุบาลจนถึง
หอมพี่น้องหอมหอมนี่ค่ะ
105 เนาะ105 ปีมาเล่นได้
นี่อะไร
โอเคล้วงได้เลยค่ะยกขึ้นมาเลยค่ะ
หอมหอม
เอาออกจากกล่อง ทำยังไงก็ได้
กล้องว่าโฟกัส
ฮะอายุนะคะ
อ่ะ
รับไปเลยค่ะพริกแกงนะคะ
โอ้พอหยุดมีติง มันกิน หอม หอม เนาะ หอมไม่ดี พอหยุดกับไม่ติงกับบ่พลาด
นะคะวันนี้เรามีเกมง่ายๆใครคิดว่า
สวัสดีค่ะ
อายุเยอะที่สุดนะมารับพริกแกงเลยหนึ่งท่านใครคิดว่าอายุเยอะที่สุด
โอ้ <laughs>
มาเร็วๆ
เอาแล้วบัดนี้ <laughs> เอาแล้วบัดนี้
คุณแม่บอกว่าไม่กล้าบอกแม่บอก
<laughs>
แม่25อยู่แม่บอกงี้ ได้หรือยังคะ เลยค่ะคุณแม่มาเลยค่ะ
ขนมที่น้องเฮ็ด
ล้วงได้เลย นี่แบบนี้นะคะคีบแบบนี้
กะทิอร่อยดี
เอามือเหลือไว้แค่2นิ้วก็พอไม่ต้องเอาออกมา
น้องเฮ็ดเอง
หรือว่าคุณแม่มี5 มือก็เอามาช่วยกันได้นะคะ
หอม ยังไม่ได้กินเลยร้อน มันร้อนอยู่
คุณแม่ยกค่ะเหมือนคุณแม่ยกตู้เย็นวิ่งหนีไฟไหม้อะค่ะคุณแม่ยกได้เลยค่ะ
<laughs>
ล้วงทองออกมาจากกล่องได้เลยค่ะ รับไปเลยค่ะพริกแกงค่ะ มาคุณแม่หนูจะสาธิตให้ดูทำแบบนี้นะคะ ล้วงแบบนี้ แล้วก็ถอยมือออกมา เห็นไหมให้มันตรงกลางอยู่อย่างนี้นะคะให้มันตรงกลางอยู่ให้มันตั้งฉากแบบนี้นะคะโอเค เอาเลยค่ะล้วงเลยค่ะ จับเวลา20 วินาทีตอนนี้ 19.5 แล้ว